สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำแหนมหมูนะคะ ซึ่งเป็นเราทำแบบเป็นหมูชิ้นนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะ จะทำเป็นกับแกล้มกินในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นกินกับข้าวก็อร่อยนะคะ ทอดกระเทียมหอมๆแล้วกินกับข้าวร้อนๆนี่หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูนะคะ แล้วก็กระเทียม ข้าวนะคะ ข้าวข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ซาวน้ำให้หมาดๆนะคะ อย่าให้เป็นน้ำแฉะๆนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ไอ้ผงผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นหมูก่อนนะคะ กระเทียมเราค่อยค่อยตำมาใส่ทีหลังนะคะ เราจะใส่ในส่วนของหั่นหมูก่อนหมูเราก็จะไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ เราก็จะไม่ให้ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดแล้วหมูนี่เขาชิ้นเท่านี้แล้วเขาเวลาเขาทอดแล้วเขาจะใหญ่เกินไปมันจะไม่อร่อยนะคะ ชิ้นประมาณนี้พอนะคะนี่นะเนี่ยนะคะ เราก็หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ได้จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตำกระเทียมนะคะตำกระเทียม อาจจะมองไม่เห็นนะคะทำคนเดียวนะคะ ก็จะถือกล้องยากนิดนึง เพราะว่าถ่ายทำข้างนอกก็เสียงดังมากเลยนะคะ เราต้องเข้ามาทำในครัว เราตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระเทียมใส่ในภาชนะที่เราจะใช้ผสมเลยนะคะ นิดนึงโอเคค่ะ เราก็จะ ใส่หมูลงไปนะคะ ไปคลุกเคล้ากับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปด้วยนะคะ เราจะขย้ำข้าวเหนียวก่อนนะคะ เราค่อยปรุงอย่างอื่น ยับเข้ากันก่อนนะคะ เคล็ดลับนะคะที่จะทำไม่ให้แหนมหมูนี่ บูดหรือเน่าง่ายนะคะ ก็คือ เราล้างหมูเสร็จแล้วนะคะ เราทิ้งให้หมูแห้งก่อนนะคะ หรือเอาทิชชู่หรืออะไรเช็ดก็ได้ อย่าให้เขาเปียกน้ำนะคะ ถ้าเขาเปียกน้ำมันจะทำให้แหนมมีกลิ่นนะคะ แล้วก็ อาจเน่าได้นะคะ ใส่กระเทียม ก็ใส่ในส่วนของข้าวไปด้วยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ข้างบ้านดังทุกวัน แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง แต่ไม่รู้จะเลี่ยงยังไง ถ้ารอให้เขาเงียบก็คงจะไม่ได้ทำงานทั้งวันนะคะ แล้วก็ต้อง มีเสียงปนนิดหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ที่จะมีเสียงรบกวนข้างนอก ขยำนะคะ ขยำให้ข้าวเหนียวกับกระเทียมกับ เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของผงปรุงรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะนวดนะคะ ให้ ทุกอย่างเข้ากันนะคะ นวดให้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ เมื่อเรานวดครบ ห้านาที เจ็ดนาที หรือว่าเราคิดว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะ นำใส่ห่อนะคะ ใส่กระปุกที่เราต้องการใส่กระปุกหรือว่าใส่ ถุงก็ได้นะคะ แต่มีเคล็ดลับที่จะให้หมูไม่มีกลิ่นนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเราใส่กระปุกนะคะ เราต้องหากระปุกที่ปิดฝาได้แน่นไม่มีอากาศเข้านะคะ เพราะว่าถ้าอากาศเข้านี่ก็คือหมูจะมีกลิ่นและเสียงเน่าได้นะคะ เดี๋ยวเราหาภาชนะมา ห่อกันค่ะ เราก็จะนำ แหนมนะคะที่เราขยับแล้วนะคะ ใส่ถุงเลยนะคะ ใส่ถุงที่เราต้องการจะนี่ ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ กระเทียมข้าวที่อยู่ในก้นถ้วยนี้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย มัดเราไล่อากาศออกจากในถุงออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มัด มัดให้แน่นนะคะ อย่าให้อากาศเข้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ในกระปุกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝา เก็บไว้ได้ เก็บไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองวันนะคะ แหนมเราก็เริ่มจะเริ่มทานได้แล้วนะคะ ถ้าครบ หนึ่งถึงสองวันแล้วนะคะ ถ้าแหนมเราเป็นแล้ว เราเปรี้ยวแล้วนะคะ ถ้าเราอยากทอดกินเราก็ทอดกินได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้รสชาติที่เปรี้ยวขึ้นไปอีกนะคะ เราก็สามารถไว้ได้ สองวันสามวันเลยนะคะ แต่ถ้าเกินนั้นเกินไปมันก็จะเปรี้ยวมากเกินไป แต่ถ้าเราทานไม่หมดหรือว่าเราต้องการเก็บไว้ทานนานๆนะคะ เราก็สามารถ นำเข้าแช่ในตู้เย็นได้นะคะ เพื่อหยุดความเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ โอกาสหน้าเราจะพยายามทำคลิปดีๆออกมานะคะ มีช่วงหนึ่งที่เราห่างหายไปก็เพราะว่า โน้ตบุ๊กพังนะคะ ให้ช่างซ่อมก็นานมากนะคะ เราก็เลย คอยไม่ได้ แล้วก็ว่าทิ้งช่วงนั้น แล้วก็เลยต้องถ่ายกับ iPad นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ